สวัสดีค่ะซายเซฮายค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่นาอีกแล้ว จะพาเพื่อนๆไปเก็บอะไรอย่าตามซายไปดูกันดีกว่าค่ะ วันนี้อยู่นานะคะ มีอะไรให้เราเก็บเยอะมาก ไม่ว่าจะ1 2 3 4เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ว่าซายจะไปเก็บอะไรกันบ้าง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ ต้นมะปรางค่ะ หรือว่าทางนี้เขาเรียกว่ามะยมชิดนั่นเองนะคะ ที่นาเรานะคะ ก็ปลูกเอาไว้แล้วก็จะบอกว่ามันเป็นสีนี้แต่มันข้างในมันหวานมากนะคะกรอบกรอบเลยอ่ะอยากกินให้ดู อร่อย เดี๋ยวเรามาเก็บกัน ต้นแค่นี้แต่ขอบอกว่าลูกเยอะมากอะค่ะเก็บได้ทุกวันเลย เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ หามาช่วยค่ะเก็บเอา
พี่ชายมันมีอีกต้นหนึ่ง ด้วย เออ เออ
ลูกสวยนะ
อืม
เอาถึงไหมหอม
นี่ไงได้อยู่เหลือง พี่ชาย ของ นู่นลูกเหลืองตรงนี้หนูไม่ถือ
อ่ะถือดิ ถือนะ โอ้ยตัวไม่หนัก อ่ะผักชีอุ้ยอันนี้สวยลูกนี้สวยมาก เหมือนไข่เลยเนาะ
มด
หักเลย พี่ชาย
อะไร
เออ
ไม่หักหรอก
อุ้ยเอ้ยถ้างั้นหนูถือนะดิลูกนี้
อ่ะ
พี่ชายคือแบบไม่
อืม
กล้า
เดี๋ยว
ตรงนี้
แป๊บนึง
ดูข้างบนน่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเจ็บเท้า
ข้างบน
เอาให้แป๊บนึง
นี่ไงข้างล่างลูกใหญ่เลย
โอ๊ย นี่ไหมคะ
อื้อหือ
ตาแดนตาแดนตาแดน อะไรเนี่ยมีอะไรเข้ามาเนี่ย มีอะไรเข้ามาด้วย
มันแหวได้อ่ะ
อืม
โอ้โหที่เก็บเหรอคะเนี่ยโอ้ ดีมากเลยดีมากเลยเดี๋ยวเราจะเก็บข้างบนกันค่ะ
อ่ะพี่ชายตะกร้าก่อนนะเดี๋ยวหนูไปทิ้งขยะก่อน
ถ้าเราจะเอายังไงอะ เอาไม่ได้
ได้ตะกร้าแล้ว ได้ตะกร้าแล้ว
อันนี้นะคะมะยมชิดเพียงแค่ต้นแรกเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมีด้านหลังอีกเราไปเก็บกันดีกว่าค่ะจะบอกว่าที่นี่นะคะดินอุดมสมบูรณ์มาก
มันเหลือน้อยแล้วบอกเขา
ทั้งหมดเหลือนิดเดียวเหรอคะแม่
ไม่ เก็บมาเยอะแล้วแต่ก่อนดกกว่านี้
ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เหลือน้อย
อันนี้เก็บทุกวันนะคะก็ยังมีให้เรายังเหลือเก็บอีก จะบอกว่าที่ดินที่นานะคะมันดีมากแล้วก็ปลูกอะไรก็หวาน เดี๋ยวเราจะไปเก็บด้านหลังกันอีก
พี่ทราย อยู่ข้างหลังมีต้นหม่อนด้วย
นี่แอปเปิลอะไรนะมะม่วงแอปเปิล
มะม่วงแอปเปิ้ล
กำลังโต
ข้างหลังตรงนู้นก็มี
โอ้มันลูกใหญ่ใช่ไหมคะแม่แอปเปิลใหญ่นี่นะคะก็มาเลาะสวนนะแล้วก็มาเก็บผักเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นที่ตามที่นาเรานั่นเองค่ะเก็บทุกวัน
โห มีหมากหมอนด้วยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวเก็บอีกสักหน่อยนึงพอ
มะเขือกันมะเขือกับลาบ
พี่ทรายเหลืองมาก
ยายเนี่ยไข่มดแดงอะ
พี่ทรายเหลืองมากเลย
ไม่รู้สิ
รังมดแดง
ปะ
พี่ว่ามีอยู่แต่ไม่
มะขามเทศของโปรดพี่ทราย
โอ้อยากกินอุ้ย
อุ้ยเป็นแล้ว
มี นี่
โอ้
นี่ไง
ของโปรดพี่ทราย
แม่นไม้มี
โอ้ของโปรดตัวเอง
ของโปรดเขาแหละ อุ้ยมดไป
เอ้ย
เอาไม้อื่นสิเอาไม้ที่
ฮะของอันนี้เขาบอกว่าของโปรดทรายเลย มะขามเทศ
พี่ทราย
อุ้ย
มาทางนี้สิมีอีกนะ
มาใส่หน่อย
เนี่ย
เดี๋ยวอุ้ยข้างบนน่ะแดงด้วย
นี่ตรงนี้ก็ได้
นี่ก่อน
ได้สองอัน โอ้พี่ชายแหย่ไม่ถูกเอ้ยพี่ชายแหย่ไม่ถูกด้านมันเลย
ไม่ใช่เลย มันอันนี้มันไม่ยาวอ่ะดูดิ
นี่
นี่มันต้องอย่างนี้ มา
เก็บดอก ไปนั่งอยู่
เนี่ยพี่ชายสองอันเลยอะ
โห เฮ้ยหอมมด
ยายยังแหย่ได้เลย
ยายท
พี่ชายเราเอาลูกนี้
ได้แล้วค่ะแม่
ยายต้องหมุนอีกดิ
นะหมุนอีกบ่
หมุนอีกหมุนอีก
หมุนมันก็ลงหมดเลย
ดึงดิ ดึง
ได้เป็นพวงเลย เต็มเลยค่ะแม่อันนี้ด้วยอันนู้นด้วย
ยายอะ เอาลงมาเป็นพวงเลยได้แค่อันเดียวเอง
ช่างมัน ใครบอก
หวานมากขอบอก
อยากเป็นพวงแบบนี้
กินด้วย
เขาไม่เขาต่อยแบบนี้
อะไร
หวานหวาน
ยายตรงนี้ก็มีอ่ะตกแล้ว
เอ้าล่วงแล้ว
ฮัก
ยายตรงฝั่งนี้ก็มีนะ
ฮักอ่ะ
ไม่เอา
ไม่จริงเหรอ
ไม่กินเยอะไอ
จริงเหรอ
ใช่
อันไหนมีอีก
นี่ไง
อ่ะตัวนี้ใช่ไหม
เอาเร็ว
ใช่
นู่น
หล่น
นี่
ตรงนี้แหละ
ลงแล้ว
อันใหญ่ๆตรงนี้พี่ชาย ได้
โน่นไปโน่นแล้ว
ไหน
โน่น เขาจะทำแบบนี้ถ้านั้นมันไม่หล่นไม่หล่นถ้าไปกิ้วเนี่ยมัน
แม่คะเก็บอันนี้
นี่แม่มาเก็บมัน
เก็บมะปรางมะเขือเทศเสร็จแล้วค่ะก็เลยมานั่งกิน มะขามเทศ
ที่บ้านมันก็เหลืออยู่
แม่คะ
ฮะ
ตรงนี้หนูปลูกพริกไว้นะคะแม่ พริกขี้หนูอะค่ะ
เออพริกขี้หนูแถวนั้นน่ะมีอยู่
แม่เห็นแล้วเหรอคะแม่
เห็นต้นพริกขี้หนูใบมันจะอันนั้น
นี่ปะคะ
ใบมันจะเป็นออกสีอัน
เป็นยังไงเอ่ย
ใบมันจะออกเป็นสีเหลืองเหลือง ไม่รู้สิเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองมันก็จะเห็นเองเลย
โอเคค่ะ
อืม มันถ้าสุกแล้วมันจะแดง
แม่ค่ะหนูปลูกตรงนี้แล้วก็ปลูกแถวนี้
บัวหมด ยายต้นมะขามโคตรดกเลย
แต่ก่อนมันอยู่ที่ต้น
เดี๋ยวเราจะไป
เทปา
แย่ไข่มดแดงกันค่ะ
แต่ไม่รู้
เราจะไปดูก่อนว่าตรงไหนมีบ้างนะ นี่ มีอุปกรณ์เรียบร้อยค่ะอุปกรณ์ของเราวันนี้จะได้ไหมเนาะ
ต้นนี้มีไหมมีไหม
ตัวไหนคะแม่
ต้นนี้แหละ
พี่ชายอร่อยมากเลยตรงนี้
นู่นข้างบนน่ะคะ
นี่ข้างนี้ข้างนี้ รางนี่นะรางนี่เขาแย่หรือยัง
ไหนอะ
แย่เออแย่หรือยัง
รังนี้ หนูก็ไม่ทราบเลยค่ะแม่ ลองดูนะคะ
เออ
ก็คือจิ้มเลย นี่เลยค่ะแม่
ใช่จิ้มเข้าไป
อู้อู้อู้ มดทั้งนั้นเลยอ่ะ
อย่าแล้วมั้ง
มีอยู่มีอยู่เอายาวเขยาว
โว้ย
โอ้ยพี่ชาย
เขยาวเร็วๆ เขยาวเอาแม่มันไปต้มใส่ปลาถ้ามันได้ไปต้มใส่ปลานิลน่ะนะ ปลานิลที่เหลืออยู่ มีไหมลูกเอาลงเอาลงลง
มาไหม มีไหมคะแม่
โอ้มีแต่แม่ไม่
มีแต่แม่
มีไข่มันยังไม่ไข่เพราะฝนเพิ่งตก
มันยังไม่ไข่นะเนี่ย
ฝนเพิ่งตก
อย่ารอให้มันไข่ก่อนดีกว่านี่ก็ แม่คะแม่จะเอาไปแกงปะคะเนี่ย
ไม่เอาหรอก
งั้นให้เขา
ให้เขาขึ้นต้นไม้เลย เออ
โอเค วันนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ได้เดี๋ยว เราค่อยมาจอบใหม่มาจอบ รังใหม่นั่นเอง
หวานมากเลย
แล้วก็ให้เขาอยู่แบบนี้ก่อนรอให้เขาทำให้เป็นตัวก่อนนะ ฟักให้มันเป็นแบบเต่งก่อน
ฝนเพิ่งเริ่มตก
อ๋อต้องให้มันแดดร้อนๆก่อนนี้ใช่ไหมคะแม่
ให้ฝนตกแล้วมันก็จะมีไข่ มันถึงฤดูกาลของมัน
เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูใหม่เนาะ
ถ้าน้ำไม่เยอะมันก็จะไม่มีไข่
ยาย
ฮะ
มันไม่ดำสักทีอ่ะมันม่วง
เราให้มันขึ้นบน นี่ก่อน
มันไม่ดำ
ปะ
เอาไปให้เอ็มมาเลย ไม่ซื้อหรอก
เพราะว่าพริกเยอะใช่ไหมคะหน้านี้
ของใครก็มี ซื้อเขาก็ไม่อย่างนั้น
พริกเยอะมากนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้พริกที่นาเยอะมากอันนี้พริกจินดา เห็นไหม นี่ พริกจินดาค่ะ เยอะมากพริก รอให้มันแดง เดี๋ยวทรายจะทำเดี๋ยววัน
ไม่เอามะม่วงกระสอบปะ
กินไหม น้ำมันกสอ
อยู่นู่นอยู่นู่นต้นนู้น
อุ้ยดูดิพริกดิ
เดี๋ยวพาไป
อุ้ยมันใจนี่ ร่วงหมดแล้วเนี่ยพริกมันเยอะมากนะคะ
แต่ต้องเอาไม้ไปด้วยไม่ต้องยายตาทำให้แล้ว
เยอะจริงๆ
ตาทำให้แล้ว
ตรงไหนคะ
ต้นหอมจะเอาไปโรงเรียนเหรอ
ปะ ต้นหอมจะเอาไปกินไหม อ๋อปะ เดี๋ยวก็ไปตรงนู้น
ต้องมา
คะ มันสูงมากเลยใช่ไหมคะพ่อ
สูงก็เอาได้
ไปเอาไม้ไหมอ่ะหอม
ไม้อยู่นู่นตาทำแล้ว
อ๋อโอเคปะ
ตาสาไปตัดไม้ไผ่สดๆมาทำเลย
เหรอ
ใช่
มา ผัก
อันนี้มะยม
มะยมอันนี้
กำลังเป็นเลยอ่ะ
มะยมอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ลูกคือน้อยฮะ
นี่
มันจะใหญ่กว่านี้อยู่ใช่ไหม
ที่เนี่ยไปลงสา
ไม่รู้ดิ
เหรอ
น่าจะเปรี้ยวน่ะ นู่น
อุ้ย จะบอกว่ามดกัดนะ
ที่พี่ก็หอมเคยผ่านไปเก็บตอนสุกอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวหนูพาไป
โอเค เดี๋ยววันนี้ให้ต้นหอมพาไป นี่กล้วย
โคตรดิบอะบอกเลย
<laughs> ก็ดิบอยู่อย่าต้องไปบ่มก่อน ไกลหรอต้องขับจักรยานไปหรอ
ไก่
ตรงไหนบอกก่อน
โน่นโค้งโน่น
นู่นโค้งทาง้นู้น
โอ โค้งงูนเหรอ ให้หอมพาไป แก๊งแฟนฉันนะไปเลย ตอนนี้นะคะเราก็อุ้ยปั่นจักรยานอยู่ หนอง ริมหนองแล้วก็ริม นานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของที่นี่ค่ะ ไหนใกล้ถึงยัง ฮะ ดูบรรยากาศรอบๆสิ สวยไหมคะอันนี้คืออากาศยามเย็นนะ ถึงแล้วเหรอ
แล้วนี่ไง
โอ้โหต้นดกมากอ่ะ
เอาไม่เยอะหรอก นู่นอ่ะตาทิ้งไม้อยู่ตรงนู้น
เหรอโอเค ไม้
สีเขียวๆนู่นอ่ะข้างหน้าพี่ชาย
นี่ใช่ไหม
ใช่ ถือดิ
เต้เป็นคนเก็บนะ
นู่นไงรังอะไรน่ะดำๆไม่รู้ มาทางนี้ต้องลงข้างล่างสิ ต้องลงไปทางนี้ตรงนั้นมีหนาม
แป๊บนึง เฮ้ย
ไอ้จะแทงหนู ตก
เร็วเร็ว ย่า เอายาผักที ไอทีนึง
พอแล้ว พี่สายช่วยหนูเก็บด้วยนะเนี่ย
มะม่วงกอสอถ้าจะให้กินอร่อยต้องเป็นช่วงที่มันสุก แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวร้อนๆเอา เขาเรียกอะไร
ข้าวเหนียวมูนเอายัดเข้าไปข้างใน
แต่ต้องเอาเม็ดมันออกก่อนแล้วก็ข้าวสัตว์ใส่เข้าไปข้างในร้อนๆนะแล้วออกมากินโอ้โห อย่างนี้เลยอร่อยมาก ทรายเป็นคนภาคกลางก็คือแบบเพิ่งมาเคยมากินที่นี่ก็ถือว่าแบบว้าวนะ ว้าวมากอันนี้ไว้ไหนที่เดิมหรือว่าไว้ทางนี้ก็ได้
ไว้ตรงนี้อ่ะ
โอ้เหนื่อย
พี่ชายไปเก็บด้วยนะ
อือหือ
หนูคันขาแล้วเนี่ย เอา
อันเท่านี้เอาได้เหรอ
ได้
นี่ใช่ไหม
ใช่ตัวไหนไม่
นี่นะคะก็คือ มะม่วงกอสอค่ะมะม่วงกอสอก็จะลูกเท่านี้แหละ แล้วก็ <laughs> ช่วงนี้นะคะก็อยากกินอะไรของเปรี้ยวๆแล้วก็มะม่วงกอสอเนี่ยจะบอกเปรี้ยวมากกินกับน้ำพริกทำแจ่วปลาร้ากะปินะโห ไม่ต้องพูดถึง ไม่เอา ของเปรี้ยว เป็นไงบ้าง
ขม
ขม
ไม่เปรี้ยวนะ
อื้อหือ ไม่เปรี้ยวตรงไหนเนี่ย
ไม่เปรี้ยว
เปรี้ยว
อร่อย
ไปเราไปกันเถอะ ไปกัน โอ้พี่ไปแย่ไหนมาคะเนี่ย
เราอยู่ที่นาเรานี่เลย
ที่ พี่เขาแย่แล้ว
โอ้ เราแย่ไม่ทันนะคะ มีแม่เป้งด้วย
หาย
นี่ไงผัก
ชิมเลย
เนี่ยแม่เป้ง
เรามาไม่ทันเขาพี่เขาแย่
ชิม
โอ
ตั้งแต่เที่ยง
้ เสียดายอ่ะ ก้อย อยากกินก้อย อร่อย งามมาก
เอาไปก้อยที่บ้าน
ค่ะ นี่วันนี้นะคะเราก็ได้ทั้งมะม่วงกอสอแล้วก็ มะปราง
มะยมชิด
มะยมชิดแล้วก็อันนี้นะคะมะขามเทศที่ทรายชอบมากนี่ทรายกำลังกินอยู่เลยเนี่ยมา กินก่อน
มีนี่ด้วย เสือ ลูกใหญ่มาก
หวานอ่ะ หวานมากเลยเนาะหวานไหม
ไข่มดแดงน่ะ
เดี๋ยวทรายจะไปวิ่งแล้วนะคะวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ
ไข่มดแดง คนละครึ่ง
อะไรไข่มดแดงน่ะ
สวัสดีค่ะ